ที่จังหวัดเชียงรายกันบ้างนะคะ ประธานผู้ใช้น้ำดอยช้างอำเภอแม่สรวยจังหวัดเชียงราย แจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าของโรงเรียนเอกชน ในข้อหาร่วมกันทำลายทรัพย์ กรณีถูกทำลายท่อประปาภูเขา จนไม่สามารถใช้การได้ นางสาวกัลยากรโคสิตรัตนากร ชาวตำบลวาวี อำเภอแม่สรวยจังหวัดเชียงราย ในฐานะประธานกลุ่มใช้น้ำแบบยั่งยืนบ้านดอยช้าง เข้าพบพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรแม่สรวย เพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าของโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่ง ในข้อหาร่วมกันทำให้เสียทรัพย์ และเจ้าหน้าที่ป่าไม้รายหนึ่งที่นางสาวกัลยากรกล่าวว่าได้มีการยั่วยุให้เกิดความขัดแย้ง เนื่องจากบ้านดอยช้างมีประชาชนในชุมชน ได้ต่อท่อประปาภูเขาเพื่อใช้อุปโภคบริโภคในชุมชนจำนวน สี่ เส้น โดยกระจายใช้ภายในชุมชน และส่วนหนึ่งกระจายใช้ในพื้นที่โครงการหลวง สำหรับโรงเรียนเอกชนก่อนหน้านี้ได้ใช้น้ำเส้นทางอื่น ต่อมาได้ใช้น้ำร่วมกับชาวบ้านโดยไม่ขออนุญาต และมีข้อพิพาทการใช้น้ำจนเจ้าหน้าที่ป่าไม้ได้เข้ามาร่วมตรวจสอบ แต่ก็ไม่สามารถเจรจากันได้ ต่อมาได้มีการทุบทำลายท่อประปาของชาวบ้านจนไม่สามารถใช้น้ำได้อีก ทางกลุ่มผู้ใช้น้ำดอยช้างจึงเดินทางมาแจ้งความเพื่อเอาผิดกับผู้ที่ทำลายทรัพย์สินของชาวบ้านค่ะ
ครับอย่างไรก็ตามนะครับในระหว่างที่นางสาวกัลยากรกำลังให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนก็ได้มีโทรศัพท์เข้ามาที่หมายเลขส่วนตัวโดยอ้างว่าจากสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่สองเชียงรายนะครับมีการโทรมาเพื่อที่จะนัดแนะพูดคุยเพื่อที่จะหาข้อยุติตกลงกันทุกฝ่ายให้ได้ใช้น้ำร่วมกันแต่ทางประธานกลุ่มผู้ใช้น้ำก็ต้องการให้แก้ปัญหาที่ไม่สามารถใช้น้ำได้ให้เร็วที่สุดก่อนนะครับเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของชาวบ้านในเบื้องต้นครับ